สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะพากันไปฉลองวันเกิดสุดพิเศษที่ Four Seasons Hotel Bangkok at Chaopraya River นะคะ โดยที่ครั้งนี้นะคะพิเศษมากๆนะ Knot ได้เข้าพักที่ห้อง Executive Suite ของ Four Seasons นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าห้องนี้ค่ะมีเพียงไม่กี่ห้องเท่านั้นในโรงแรมนะคะ ตามไปชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้ง Lifestyle แล้วก็ sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรามาอยู่กันที่ Four Seasons นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Four Seasons Bangkok at Chaopraya River อีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าอาทิตย์นี้เรามาฉลองวันเกิดของ Knot ที่นี่นะคะ นี่ค่ะ ห้องนี้ก็คือ Four Seasons Executive Suite นั่นเองนะคะ เป็นห้องที่มีขนาดใหญ่โตอลังการมากกว่า ครั้งที่แล้วที่เรามากันนะคะ ครั้งที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ชมกันก็คือเป็นห้อง Premier Suite เนาะ เดี๋ยวเรามาชมกันที่บาร์นะคะ วันนี้พิเศษก็คือ นี่ค่ะ เครื่อง Nespresso เครื่องนี้นะคะ ใหญ่โตอลังการค่ะ เป็นรุ่นที่ใช้ตัวเหมือนคล้ายๆของคิมตันมาลัยที่เราเคยเปิดให้ไปดูนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นแคปซูลแบบที่เป็น Recycle Package นั่นเองนะคะ นี่ก็นี่ค่ะ ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้เยอะมาก จริงๆเราจะบอกว่าเราแอบเตรียมแคปซูลกาแฟของตัวเองมาด้วยนะคะ แต่ว่าน่าจะใช้ไม่ได้เพราะว่าคนละแบบกับที่นี่นั่นเองนะคะ ก็มีนี่ค่ะ เต็มเลยเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็ มีน้ำตาลมีอะไรอีโก้นะคะ แล้วก็ที่ชอบมากๆเลยอีกหนึ่งอย่างของที่นี่ก็คือชานะคะของโวยาดนะคะ ครั้งที่แล้วเราติดใจชาที่นี่มาก แล้วก็มีนี่ค่ะน้ำผึ้งนะคะ เป็น wild honey อยู่ในนี้นะคะ ก็คืออันนี้คือทานได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้มยำ rice cracker นะคะ อันนี้คืออร่อยมากๆ ครั้งที่เรากินกันหมดเลยค่ะ แล้วก็ช็อกโกแลต and strawberry bite นะคะ อันนี้ก็คือเป็นช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อร่อยเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีของเรียกว่าแอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ที่เหลือก็จะเป็นเสียสตางค์แล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเซตน้ำชาเอาไว้ชงชา ซึ่งในนี้ค่ะ ก็จะมีชาเขียวเนาะ เป็นเซนชา ที่สามารถเปิดชงได้นะคะ เราเปิดให้ดูกัน ครั้งที่แล้วอ่ะเราชอบมากๆนะ ก็คือเปิดแล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นป้านชานั่นเองนะคะ นี่ก็คือมีชาอยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้เป็นที่ชงชา ก็คือป้านชานะคะ แล้วก็ชอบมากๆอีกอันหนึงก็คือแก้วเอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็แก้ว lungo นะคะ ก็คือมี 2 ขนาดนั่นเองค่ะ มีกาตับต้มน้ำร้อนมาให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในลิ้นชักมีอะไรบ้างนะคะ เดาว่านี่คือตู้เย็น ของเหมือนเดิมค่ะ ก็คือตู้เย็นนะคะ มี sparkling water นะคะ ก็มีเป็นปันนามาให้นะคะ ซึ่งในนี้ก็คือเสียเงินทั้งนั้นนะคะ มี sparkling water นะคะ แล้วก็มีของมึนเมาต่างๆ มีน้ำผลไม้ด้วยนะคะ มีโค้กด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น มินิบาร์นะคะ ก็จะมีถั่ว มี crispy มีอะไรพวกขนมต่างๆ เนาะ mixed nuts อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถหยิบทานกันได้ค่ะ แต่ว่าก็เสียเงินนะคะ แล้วก็มีตู้ อันนี้ก็ตู้ว่างเปล่านะคะ ไม่ได้มีอะไรเนาะ อันนี้ห้องนี้ค่ะ ลักษณะคือสำหรับเหมาะสำหรับคนที่มาอยู่ยาวนะคะ ก็คือเหมือนลักษณะมีครัวนิดหนึ่งเนาะ มีซิงค์ล้างจานให้นะคะ แล้วก็มี fruit platter ให้ใหญ่โตอลังการมากค่ะ ถ้าใครจำกันได้ตอนเราเปิดครั้งที่แล้วเราก็จะได้เป็นลำไยมาจานเล็กๆนะคะ ห้อง Premier Suite เนาะสำหรับห้องนี้ค่ะ ก็จะมี mango มีมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกๆมาเลยนะคะ มีองุ่น มีส้ม มีลำไยนะคะ แล้วก็แก้วมังกรมาเป็นลูกค่ะ แล้วก็นี่คือความอลังการของห้องรับแขกของเราค่ะ ตามมาเลยค่ะ จะบอกว่าเรามากันแค่2คนเท่านั้นนะคะ จริงๆห้องนี้ค่ะ สามารถก็คือรับแขกได้2คนนะคะ ถ้ามีเด็กๆมาก็สามารถใส่เตียงเสริมได้นั่นเองนะคะ ก็ได้ใส่เตียงเสริมได้2เตียงนะคะ อันนี้ก็เป็นของเรียกว่า complimentary ต้อนรับเรานะคะ มีไวน์มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นของซิซิเลียนะคะ ทัสกาเนาะ อันนี้อาจจะได้เอากลับบ้านนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็น น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับขนมอะไรเอ่ย น่าจะเป็นทาร์ตนะคะ น่าจะเป็น mango tart ค่ะ น่ากินมากนะคะ แล้วก็มีการ์ดต้อนรับเรานะคะ Dear คุณสุธาสินี and คุณจุธามาศนะคะ Warm welcome back to Four Seasons Hotel Bangkok at Chaopraya River. We hope you have a wonderful time with us. If there is anything we can do to ensure your memorable stay, please do not hesitate to contact us นะคะ น่ารักมากนะคะ นี่คือการ์ดจาก Director of Room นะคะ ต้องบอกว่าเป็น handwriting เลยนะคะ ก็คือเขียนด้วยมือค่ะ แล้วนี่เป็น complimentary เหมือนเดิมนะ ต้องบอกว่ามะนาวโซดาที่เนี่ยเราชอบมากจากครั้งที่แล้วนะคะ ติดใจนะคะ ก็ครั้งนี้ก็มีเสิร์ฟมาให้นะคะ เป็นเรียกว่าเนื่องจากว่าเป็นสมาชิกของ LHTH เนาะ Luxury Hotel Thailand Fan Club ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้มาจากการที่เราเป็น member ห้องนั้น แล้วเราโพสต์คำว่า Luxury Thailand Fan Club นะคะ บอกเขาตอนจองนะคะทำให้เราก็จะได้จริงๆจะได้เป็นไวน์ขวดหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะ แต่เราก็ได้ไวน์มาด้วยเช่นกันนะคะ เป็นเรียกว่าเรามาฉลองวันเกิดนั่นเองเนาะค่ะ ทางโรงแรมก็เลยจัดให้ค่ะ แล้วที่นี่นะคะวันนี้ก็จะมีหนังสือถ้าเราอยากรู้จัก ว่า Four Seasons มีความเป็นมาอย่างไรนะคะ ก็จะมีหนังสือเล่มนี้ จริงๆก็คือคล้ายๆกับของ Chanel นั่นเองเนาะ สำหรับแฟชั่นต่างๆ เขาก็จะมีบอกเนี่ยค่ะ น่ารักมากก็จะเดี๋ยวเราจะลองอ่านดูเนาะว่ามันมี The Art of Hospitality อะไรกันบ้างของ Four Seasons นะคะเขามีกิมมิคอะไรอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นใบตองต้นไม้ไม้นะคะ sofa bed นะคะ ซึ่งถ้า compare กับห้องเดิมเนี่ยค่ะ ห้องเดิมก็จะคล้ายๆกับโซนนี้เนาะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในแบบเรียกว่าห้องนอนห้องเดียวนั่นเองพื้นที่ห้องนี้ค่ะ ตามขนาดและดูภาพรวมก็จะประมาณ 2 เท่าของห้อง Premier River Side นั่นเองเนาะห้องเดิมที่เราเคยพักกันนะคะเราเข้าไปดูห้องนี้กันค่ะ ห้องนอนของเราค่ะ ห้องนอนมีมุมพิเศษด้วยนะคะ ก็คือจะสังเกตว่าเราเห็นแม่น้ำทั้งสองห้องเต็มๆนะคะ ซึ่งชอบมากเนาะเป็นคนชอบวิวแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาของเรานั่นเองนะคะ นี่ก็คือห้องนอนแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือจะมีส่วนที่เป็น iPad สามารถใช้ communicate กับพนักงานข้างล่างได้ก็จะมีคนคุยกับเราตลอดเวลานะคะ มองข้างล่างลงไปตรงนี้จะเห็นฝั่งหนึ่งเป็นชาเทียมนะคะ แล้วก็ ข้างล่างเลยเนี่ยค่ะของเราจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Riva del Flume นะคะ ก็คือเป็นร้านอาหารอิตาเลียน แล้วก็เป็นห้องอาหารที่ใช้เสิร์ฟอาหารเช้าวันเสาร์อาทิตย์ณปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็สระว่ายน้ำใหญ่อยู่ข้างล่างนั่นเองก็จะมองเห็นนะคะ นี่สวยงามนะคะ เรียกว่า ก็จะเป็นมุมคล้ายๆเดิมนะคะ แล้วก็เราไปดูมุมที่ซ่อนอยู่ของห้องนี้นะคะ ก็คือโต๊ะทำงานนั่นเองค่ะ เหมาะกับคุณจูใช่ไหมคะเวลานอนนะคะ คุณจูยังทำงานดึกๆนะคะ ก็เชิญเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมีที่รองเขียนนะคะ แล้วก็นี่ก็คือเครื่องเขียนนั่นเองค่ะ มีโปสการ์ดด้วยนะคะ ซึ่งโปสการ์ดอันนี้ค่ะ เป็นรูปของ แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีหนังสือไว้สำหรับตกแต่งเป็นเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ ก็สามารถศึกษาหาความรู้กันได้นะคะ แล้วข้างในนี้คือมุมโปรดอีกเช่นเดิมนะคะ ก็คือห้องน้ำนะคะ bathtub หน้าตาเหมือนกันนะคะ ก็คือกับเหมือนกับห้องนู้นเนาะแล้วก็ ตรงนี้ค่ะก็จะมีเหมือนเดิมก็คือจะมี soap ไปให้นะคะ สบู่เนาะแล้วก็ในนี้ก็จะเป็นเกลือสปานะคะ นี่ แล้วก็มีลูฟาไว้ให้นะคะ ก็คือใยขัดตัวนั่นเองนะคะ ก็นี่ก็คืออ่างอาบน้ำซึ่งใหญ่อลังการชอบมากๆนะคะ แล้วก็นี่คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำไซส์ถ้าตัวห้องน้ำเลยเนี่ยจะไซส์เท่ากันนะคะ กับห้องนู้นเนาะโดยดูด้วยตานะคะกับด้วยตา แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าที่เป็น His and Her นะคะ ก็คือมี2 tub นะคะ มีห้องน้ำแล้วก็ห้อง shower นะคะ ห้องอาบฝักบัวนั่นเองเนาะ แล้วก็เอ๊ะเราอยากจะบอกอะไรสำหรับ amenity ที่นี่นะคะ เป็นของ นี่ค่ะ เมซองฟรังซิสนะคะ นี่คือยี่ห้อนะคะ หรือโลโก้เป็นโลโก้นี้นะคะ หอมมากนะคะ ชอบ บอกได้หลังจากยังไม่ได้เปิดเลยเพราะว่าเคยใช้มาแล้วนั่นเองนะคะ Amenity ที่นี่ก็คือหลักๆจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีไดร์เป่าผม มี shaving kit มีเนี่ยค่ะ มี Gillette ด้วยนะ แล้วก็มีคอลเกตค่ะ shower cap ก็คือมีของครบทุกอย่างนะคะ ขาดเหลืออะไรก็สามารถขอที่ทางโรงแรมได้ ขอที่ front ข้างล่างได้นั่นเอง เรามาดูห้องนี้กันต่อนะคะ ห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ของห้องนี้เนาะเป็นพื้นที่สุดท้ายก็คือ walk in closet นั่นเองค่ะ walk in closet ห้องนี้นะคะ ใหญ่โตอลังการมาก นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ มีตู้เซฟนะคะ มีถุง laundry อย่างที่เคยให้ดูไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือมีที่เก็บนาฬิกา นี่ค่ะ ที่ใส่แหวนแล้วก็ที่ใส่สร้อยนะคะ นี่ แล้วก็มีเก๊ะต่างๆนะคะ ให้เก็บของมี slipper ไว้ให้นะคะ แล้วก็มีที่ขัดเรียกว่า shoe shine มีอะไรต่างๆ เหล่านี้นะคะ เรียกว่าใหญ่โตอลังการมากเลยนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อยากจะไปเที่ยวไหนกันต่อ อยากจะให้เราพาไปเปิดห้องโรงแรมไหนนะคะ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปในสถานที่ที่ทุกคน request มาเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ แล้วจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้นะคะ เราจะพากันไปเที่ยวแล้วนะคะ ฟ้าเปิดเมื่อไหร่เราไปแน่นอนนะคะ รับรองได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อยากจะบอกว่าด้านนอกนะคะยังมี powder room อีกห้องน้ำก็คือเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องด้วยนะคะ และพอถึงวันเกิดของน็อตนะคะ ทางโรงแรมก็ส่งเรียกว่าเป็นถาดชิ้นนี้ขึ้นมาให้นะคะ พร้อมกับการ์ดของน้องสาวสองคนนะคะ ที่ส่งขึ้นมาอวยพร พร้อมกับขนมของโรงแรมนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ